กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งน้าว หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว อำเภอ2 จังหวัดแพร่ ปัญหายาเสพติดนับเป็นหนึ่งในปัญหาสังคมที่รุนแรงที่สุดในแต่ละประเทศทั่วโลก ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการรวมถึงนโยบายต่างๆ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลมีนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีมติให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งนี้ได้ให้กรมการพัฒนาชุมชนประสานการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ชุมชน ภายใต้การดำเนินงานและการขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านทุ่งน้าวหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว อำเภอ2 จังหวัดแพร่ได้รับงบประมาณสนับสนุนหมู่บ้านในการดำเนินโครงการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในปี 2560 โดยได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน 8,000 บาท และราษฎรได้จัดพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานอีกจำนวน 4,160 บาท ปัจจุบันมีเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 39,163.23 บาท ผลการดำเนินงาน ด้านคณะกรรมการ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งน้าวหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว มีคณะกรรมการ 13 คน โดยมีนายธานัท ดิลกฤทธิยากรเป็นประธาน คณะกรรมการทุกคนปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ และมีแผนปฏิบัติการในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นปัจจุบัน ด้านสมาชิก บ้านทุ่งน้าวหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว มีประชากรจำนวน 156 ครัวเรือน สมัครเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 156 ครัวเรือนคิดเป็น100% และสมาชิกจำนวนกว่า80%มีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้านระเบียบข้อบังคับ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งน้าว หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว มีระเบียบข้อบังคับของกองทุนเป็นลายลักษณ์อักษรและติดประกาศไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งนี้คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบข้อบังคับและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ด้านกิจกรรมการส่งเสริมสร้างความเข้มแข็ง บ้านทุ่งน้าวหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าวมีการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นประจำทุกเดือนทั้งนี้ เพื่อทบทวนการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคการทำงานทบทวนบทบาทหน้าที่กรรมการ มอบหมายหน้าที่การทำงาน ทั้งนี้โดยใช้ศาลาอเนกประสงค์ หมู่บ้านเป็นที่ทำการกองทุน มีกิจกรรมการค้นหาผู้เสพผู้ติด ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายระดับหมู่บ้าน ตำบลวัดโรงเรียน และสถานีตำรวจอำเภอ2 มีกิจกรรมบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นรูปธรรมเช่นกีฬาต้านยาเสพติดและชมรม To Be Number One กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับหน่วยงานและเยาวชนในวันต่อต้านยาเสพติดโลก อบรมให้ความรู้กับเยาวชนในหมู่บ้านรวมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งน้าว มีกิจกรรมการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด การตรวจตรา สอดส่องตั้งจุดสกัดภายในหมู่บ้าน กิจกรรมการส่งเสริมการทำอาชีพเสริม ให้แก่สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เช่นกลุ่มสัมมาชีพทำกล้วยฉาบกลุ่มขนมอบไทย การส่งเสริมอาชีพการปลูกผัก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพและสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้เสพยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดและผ่านการอบรมการประกอบอาชีพ โดยการคัดเลือกของคณะกรรมการกองทุน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรังสรรค์ศรีวงศ์ครับ ได้โอกาสของ ที่ว่า หมู่ผู้นำหมู่บ้านนะครับเนาะเป็นสนับสนุนมาเป็นโครงการหนึ่งที่คือหมู่กลุ่มเสี่ยงเจ้าหมู่ผมนี่ ได้ประพฤติตัวดีว่า บ่หวนไปหายาเสพติดนี่ครับเนาะมันเป็นชื่อกองทุนเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ก่อตั้งมาให้โอกาสของเจ้าหมู่ผมนี่มาเนี่ย เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม่ครับ กับพอดีใจมันฮักตัวนอกกับบ่ได้เงินอย่าง <laughs> หลายมานัก ได้เงี้ยมาเรื่อยๆครับเพิ่นก็ช่วยเหลือสนับสนุนมา ก็ได้เข้ามานี่เป็นปีปลายน้อยละ เพิ่นก็มีแหวนายอำเภอนอกเพิ่นมาหาเฮานี่แหละมา และการสนับสนุน ที่ไว้เนี่ยในเรื่องจี้นะครับเนาะ ว่ากิจกรรมละลายพฤติกรรมนี่นะมันบ่ได้ แต่มั่วสุมบ่ได้ไปขึ้นอย่างนักนี่แหละ เข้าป่ากับบ่ได้อย่างกับบ่ได้เฮาก็เงี้ยไปที่ครับเป็นงานไม่ต่อไม่เก่าครับไม่เหี่ยไม่หายให้กลางให้กลางสวนปะนี่เอาได้มาเนี่ย เอามาสร้างเป็นโต๊ะเป็นอย่างครับ แต่มันก็มามันนี่เหมือนแล้วครับมันก็ จะได้มัน เป็นงานเขาห้องไว้งาน handmade อีกอะ มันบ่100%นะครับเนาะเพราะว่ามันเครื่องมืออุปกรณ์ ที่ว่าการผลิตของผมมันบ่มีครบครับ มันมีบ่กี่อย่างก็เนี้ยได้จีอีกอะ คือว่าก็ภูมิใจตัวเก่าอยู่ครับ
มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจจะพอเพียง เพื่อให้ความรู้ด้านอาชีพและการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่เยาวชนในหมู่บ้าน เพื่อห่างไกลจากยาเสพติด บ้านทุ่งน้าวหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว มีการจัดกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำ รวมทั้งมีการแสวงหางบประมาณอื่นๆ เช่นผลกำไรจากกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองและกองทุนกลางของหมู่บ้าน เพื่อดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งน้าว หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว มีการเสนอข้อมูลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน และข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นประจำ มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนผ่านช่องทางต่างๆ เช่นหอกระจายข่าวการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านกลุ่มไลน์ Facebook ผู้นำชุมชน มีการรับรองครัวเรือนปลอดภัย โดยรับรองผ่านเวทีประชาคมของหมู่บ้าน บ้านทุ่งน้าวมีแหล่งศึกษางานในเรื่องการส่งเสริมอาชีพการสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยปลูกผักอินทรีย์ ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินมีการเก็บเงิน โดยมีสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร เพื่อการเกษตรสาขาทุ่งน้าวชื่อกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งน้าว หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าว และมีกรรมการเบิกจ่ายเงินเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำบัญชีรับจ่ายเงินรวมทั้งสรุปรายงานผลการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน และรายงานให้ที่ประชุมทราบทุกเดือน จากผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งน้าว หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งน้าวทำให้สามารถลดปัญหายาเสพติดได้ โดย 1. ไม่มีผู้เสพผู้ค้าและผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด 2. มีการรองรับและสร้างภูมิคุ้มกันแก่คนในชุมชนด้วยการส่งเสริมอาชีพ และการออกกำลังกาย 3. การส่งเสริมและคืนคนดีเข้าสู่สังคม ปัจจุบันประชาชนบ้านทุ่งน้าวมีความสุขบนพื้นฐานของการตระหนัก และให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติด การใส่ใจดูแลกันด้วยพลังสังคมพลังประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง